โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันพุธที่ 25 ตุลาคม 2566 เริ่มกันที่รายการ AFC Champions League โยโกฮาม่า เอฟมารินอสจะพบกับคายา FC เวลา 17 นาฬิกา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับเมลเบิร์นซิตี้เวลา 17 นาฬิกา ชนบุกมอเตอร์จะพบกับไลออนซิตี้เซเลอร์เวลา 17 นาฬิกา อินชอนยูไนเต็ดจะพบกับชานตงไทซานเวลา 17 นาฬิกา เจ้อเจียง FC จะพบกับเวนฟเรดโคฟูเวลา 17 นาฬิกา คิดชี SC จะพบกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดเวลา 19 นาฬิกา รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก บาร์เซโลนาจะพบกับชัคตาโดเนตเวลา 23:45 นาที เฟเยนูร์ดจะพบกับลาซิโอเวลา 23:45 นาที เซลติกจะพบกับแอตมาดริดเวลา 2 นาฬิกา ปารีสแซงแชร์กแมงจะพบกับเอซีมิลานเวลา 2 นาฬิกา นิวคาสเซิลจะพบกับบารุสเซียดอร์ทมุนด์เวลา 2 นาฬิกา แอร์เบไลซิกจะพบกับเรดสตาร์เบลเกรดเวลา 2 นาฬิกา ยังบอยจะพบกับแมนซิตี้เวลา 2 นาฬิกา อันเวิร์บจะพบกับปอโต้เวลา 2 นาฬิกา รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ รอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับโคเวนซีซิตี้เวลา 1:45 นาที เปรสตันนอร์ทเอนจะพบกับเซาท์แฮมตันเวลา 1:45 นาที พลีมัธจะพบกับเชฟฟิลด์เวนเดย์เวลา 1:45 นาที บริสตอลซิตี้จะพบกับอิปสวิชทาวน์เวลา 1:45 นาที เบอร์มิงแฮมซิตี้จะพบกับฮัลซิตี้เวลา 1:45 นาที สโต๊กซิตี้จะพบกับลีดยูไนเต็ดเวลา 2 นาฬิกา รายการไวเคาลีกาฟินแลนด์ SJK จะพบกับอูลูเวลา 22 นาฬิกา ฮอนก้าจะพบกับอินเตอร์ตูคูเวลา 22 นาฬิกา รายการลีกาโปรอาร์เจนตินา อินสติตูโตจะพบกับโรซาริโอเซ็นทรัลเวลา 7:30 นาที อาร์เจนติโนสจูเนียสจะพบกับอูราการเวลา 7:30 นาที อาร์เซนอลจะพบกับโคลอนเวลา 2 นาฬิกา อัตเลติโกตูคูมานจะพบกับไตเยเรสเดกอโดบาเวลา 4:30 นาที เบลกราโนจะพบกับเซ็นทรัลกอโดบาเวลา 4:30 นาที ปิดท้ายกันด้วยรายการซีรีส์เอบราซิล เรดบูลบรากันติโนจะพบกับแอตเลติโกมิเนโรเวลา 5 นาฬิกา แอตเลติโกพาราเนนเซ่จะพบกับอเมริกามิเนโรเวลา 5 นาฬิกา ฟลูมิเนเซ่จะพบกับโกยัสเวลา 5 นาฬิกา ช่องบักภาคฟุตบอลขอขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ